สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับท่านที่มีภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบ ไม่ว่าจะแบบเรื้อรัง ขาด หรือเฉียบพลันนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าทำไมเราไม่หายสักที และจริงๆ แล้วเอ็นร้อยหวายของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วเราต้องทำอย่างไรเพื่อให้อาการปวดและการอักเสบของเอ็นร้อยหวายนั้นลดลง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาเจาะลึกภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบตั้งแต่ต้นตอจนถึงการรักษาเลยครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับบุคคลที่เคยปวดเกี่ยวกับเอ็นร้อยหวายเฉียบพลันขาดหรือว่าอักเสบเรื้อรังเนี่ยมักจะสงสัยว่าทำไมเราถึงยังไม่หายสักทีนะครับและอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเอ็นร้อยหวายของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างและทำไมเราถึงปวดเรื้อรังและองค์ประกอบโดยส่วนใหญ่แล้วของเอ็นร้อยหวายนั่นคืออะไรและวิธีอะไรที่จะทำให้เอ็นร้อยหวายของเรานั้นลดการอักเสบลงได้แล้วลดการปวดลงได้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในตัวของเอ็นร้อยหวายของเราเนี่ยเป็นเอ็นที่มีความเหนียวและแข็งแรงที่สุดของร่างกายนะครับเพราะว่าเป็นเอ็นที่ต้องยึดน้ำหนักทั้งร่างกายนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ขณะวิ่งเนี่ย 7.7 เท่าเลยนะครับของร่างกายตอนขณะวิ่งนะครับเพราะความแข็งแรงนี่เองนะครับที่ต้องรับน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่เขาจะเสื่อมหรือการบาดเจ็บก็เกิดขึ้นได้เยอะเพราะว่าในตรงบริเวณของเอ็นร้อยหวายของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเป็นเส้นเลือดที่ชื่อว่า posterior tibial artery เนี่ยอ้อมมาเลี้ยงด้านหลังแต่เป็นบริเวณที่เลือดมาเลี้ยงค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเราใช้แรงกระชากซ้ำๆมีแรงกระทำเยอะๆเนี่ย ทั้งร่างกายเนี่ยเลือดมาเลี้ยงน้อยซ่อมสร้างไม่ทันเนี่ยโอกาสที่จะบาดเจ็บหรือมีการฉีกขาดก็เกิดขึ้นได้เยอะนะครับทำให้เมื่อเราเกิดการบาดเจ็บหรือการฉีกขาดแล้วเนี่ยทำให้การหายหรือการฟื้นฟูนั้นยากเพราะเลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณนี้น้อยเรียกว่า watershed area หรือว่าเป็นบริเวณที่เลือดมาเลี้ยงค่อนข้างน้อยนะครับร่วมกับเป็นเอ็นที่ค่อนข้างใหญ่จำเป็นต้องใช้เลือดมาเลี้ยงในการซ่อมแซมเยอะรับน้ำหนักร่างกายสูงสุดของร่างกายเลยทำให้การบาดเจ็บหรือการฟื้นฟูนั้นลำบากนะครับซึ่งโดยองค์ประกอบของตัวเอ็นร้อยหวายนั้นจะประกอบด้วยจุดกำเนิดหลักๆของเขาเนี่ยมาจากกล้ามเนื้อ2ชนิดนะครับก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า gastrocnemius คือกล้ามเนื้อน่องกับกล้ามเนื้อ soleus นะครับ gastrocnemius เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ด้านคือด้านนิ้วก้อยกับด้านนิ้วโป้งส่วน soleus นี่คือเป็นกล้ามเนื้อที่ติดกระดูกพอเอามารวมกันในกล้ามเนื้อ2อันแล้วเนี่ยประกบเจาะกันกลายเป็น ตัวจุดสุดท้ายก็คือเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวของเอ็นร้อยหวายนั่นเองนะครับซึ่งถ้าจะมองให้ลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยเราตัดชิ้นส่วนของเอ็นร้อยหวายมาเนี่ยจะพบว่าเป็นชิ้นส่วนของในตัวของคอลลาเจนนะครับประมาณ 5-80% โดยเป็นที่คอลลาเจน type 1 type 2 type 3 type 5 และ type 11 นะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆของเอ็นร้อยหวายของเรานะครับ หลังจากที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าในส่วนของเอ็นร้อยหวายเนี่ยเราประกอบจากองค์ประกอบหลัก 3 ส่วนก็คือ กล้ามเนื้อที่ชื่อ gastrocnemius ด้านนิ้วก้อย กล้ามเนื้อ gastrocnemius ด้านนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ soleus เนี่ยพอเราแบ่งเป็นชั้นต่างๆเนี่ยเราแบ่งจุดต่างจาก 5% ถึง 100% เนี่ยจะพบว่าองค์ประกอบ 3 อย่างเนี่ยมันมีการหมุนเกิดขึ้นนะครับของในตัวของ ตัวเอ็นร้อยหวายนะครับ อย่างดูที่ว่าถ้าเรามองจากด้านหลังเนี่ยหรือ posterior view เนี่ยสีชมพูเนี่ยก็คือเป็นตัวของกล้ามเนื้อ gastroc ด้านข้างนะครับ จะเป็นอยู่ด้านนิ้วก้อย ตรงกลางจะเป็นตัวของ gastrocnemius ด้านนิ้วโป้งนะครับ แล้วส่วนด้านนิ้วโป้งสุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มเกาะของ กล้ามเนื้อ soleus นะครับ แต่ถ้าเรามองเป็นแนวตัดนะฮะตัว P ก็คือด้านหลัง A ก็คือ anterior เนี่ยจะพบว่าในตัวของการแบ่งองค์ประกอบเป็น 3 ส่วนที่ตรง 5% เนี่ย ตัว กล้ามเนื้อ เอ็น ของตัว gastroc เนี่ยจะอยู่ด้านนิ้วก้อยนะครับ ส่วนตัวของกล้ามเนื้อ gastroc ด้านนิ้วโป้งจะอยู่ด้านบนอีกด้านนิ้วโป้งนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อ soleus จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยจะเกิดการหมุนเกิดขึ้น มีการบิดไปเรื่อยๆจนถึงจุดเกาะนะครับ ซึ่งนี้จะเป็นองค์ประกอบเองที่ทำให้ถูกว่าเราควรจะยืดกล้ามเนื้อมัดไหนและ ตรงบริเวณที่เราปวดเนี่ยอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อมัดอะไรนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อมัดใดเนี่ยตึงมากหรือการบาดเจ็บสูงเนี่ยโอกาสที่เอ็นตรงบริเวณนั้นจะมีผังผืดและเกิดทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือว่ามีการอักเสบได้ง่ายนะครับ ซึ่งพอเราเห็นองค์ประกอบอย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะทำให้การบาดเจ็บ ของตัวเอ็นร้อยหวายของเราเนี่ยมีการบาดเจ็บน้อยลงเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคือเราก็ต้องดูที่ตัวของเอ็นร้อยหวายเองนะครับ 2 คือกล้ามเนื้อ 3 ชนิดก็คือ gastrocnemius ด้านนอก gastrocnemius ด้านใน แล้วก็กล้ามเนื้อ soleus นะครับ ซึ่งปกติแล้วในกลุ่มของ องค์ประกอบของการบาดเจ็บของเอ็นร้อยหวายเนี่ยมักจะเกิดจากแรงกระชากซ้ำๆของตัวเอ็นร้อยหวายเรานะครับ องค์ประกอบที่คู่กับกล้ามเนื้อ 3 ชนิดที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือในกลุ่มของ gastrocnemius นอกใน แล้วก็ soleus นะครับ การที่จะทำให้ ฟื้นฟูร่างกายในส่วนของเอ็นร้อยหวายเนี่ยเราต้องควบคู่ไปกับการยืดน่องด้วยนะครับ สิ่งที่ควรจะทำอันดับที่1นะครับหลังจากเกิดการบาดเจ็บแล้วเนี่ยหรือว่าป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยควรจะมีการยืดน่องที่ถูกต้องนะครับ ก็ควรจะมีการยืดน่องทั้ง gastrocnemius เป็นท่านะครับ การยืดน่อง soleus เพื่อให้องค์ประกอบทั้ง3เนี่ยเกิดความยืดหยุ่นเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่อาจจะช่วยได้ในกลุ่มนี้ก็คือนอกจากเรายืดเองเนี่ยอาจจะใช้เข็มขัดยืดน่องนะครับ เพื่อช่วยยืดน่องหรืออาจจะใช้ night splint เพื่อช่วยยืดกล้ามเนื้อ gastroc กับ soleus ตอนที่เรานอนอยู่นะครับ แต่การกายบริหารหรือการทำที่ฝึกการยืดเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ สิ่งสำคัญถัดมาคือการฝึกเอ็นร้อยหวายให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ โดยการฝึกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการฝึกที่เรียกว่า eccentric training ของในตัวของ เอ็นร้อยหวายเราเพื่อให้เอ็นร้อยหวายเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่อง เพื่อให้กล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวายของเราแข็งแรงนะครับ ส่วนที่อุปกรณ์ที่จะช่วยลดการบาดเจ็บหรือแรงกระชากสะสมเมื่อเกิดการบาดเจ็บขึ้นแล้วเนี่ยหนึ่งในตัวนั้นก็คือจะเป็นในตัวของ นุ่มร้อยหวายนะครับ คือจะเป็นตัวที่ยกในตัวของ ส้นเท้าขึ้นเพื่อลดแรงกระชากสะสมที่จะกระทำกับตรงตัวของจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายหรือตรง watershed area นะครับ หรือเราอาจจะใช้ควบคู่กับในตัว Achilles Lock เพื่อล็อกจุดแรงกระชากนะครับ ไม่ให้มากระทำถึงจุดบริเวณนั้น ซึ่งตัว Achilles Lock เนี่ยจะเปลี่ยนจุดกดจากจุดกดของเอ็นร้อยหวายเนี่ยให้มาเหนือจุดนั้นนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้อาจจะใช้คู่กันก็คือทั้งใช้ตัวของนุ่มร้อยหวายคู่กับ Achilles Lock เพื่อลดการอักเสบเรื้อรังหรือแรงกระชากเรื้อรังเพื่อให้ฟื้นฟูระหว่างที่เราฟื้นฟูทั้งในตัวของยืด eccentric หรือว่ายืดกล้ามเนื้อน่องหรือฝึกกล้ามเนื้อน่องนะครับ ในรายที่ยังมีการอักเสบเรื้อรังเนี่ยแนะนำเป็น cold compression หรือว่า ใช้ความเย็นประคบที่เอ็นร้อยหวายของเรานะครับ เพื่อลดการอักเสบเรื้อรังนะครับ จากที่แสดงไปทั้งหมดก็พบว่าการที่จะรักษาเอ็นร้อยหวายอักเสบให้หายเนี่ยนอกจากองค์ประกอบของเอ็นซึ่งเป็นเอ็นที่มีความ แข็งแรงที่สุดของร่างกายแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อน่องทั้ง 3 ชนิดก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อ gastrocnemius ด้านนอก gastrocnemius ด้านใน และ soleus ด้านในนะครับ เพราะว่าสุดท้ายจะเป็นองค์ประกอบที่มา 3 อันรวมกันมาเป็นในตัวของตัวเอ็นร้อยหวายนะครับ ซึ่งนอกจากการกายภาพที่สำคัญคือการยืดของเอ็นร้อยหวาย การยืดกล้ามเนื้อน่องทั้ง 3 นะครับ gastroc นอกในแล้วก็ soleus แล้วเนี่ยการบำบัดต่างๆก็สำคัญนะครับ ก็คือในกลุ่มของการทำ eccentric training เพื่อเพิ่มความแข็งแรง การลดแรงกระชากสะสม อาจจะใช้ในกลุ่มของตัวนุ่มร้อยหวาย หรือว่าตัว Achilles Lock เพื่อลดแรงกระชากสะสม เมื่อบำบัดพร้อมๆกันอาจจะใช้ตัวใน cold compression ตรงที่บริเวณตัวของเอ็นร้อยหวายแล้วเนี่ยโอกาสสำเร็จหรือโอกาสที่จะลดการบาดเจ็บจากเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ในการรักษาเนี่ยอาจจะไม่รวมในถึงของการรักษาที่เพิ่มเติมจากการที่บำบัดตัวเองนะครับ อาจจะรวมในกลุ่มของ การฉีดเกล็ดเลือด หรือ prolotherapy การฉีดในตัวของสลายพังผืดต่างๆ ที่ไม่ใช่ตัวสเตียรอยด์นะครับ เพราะบางทีเนี่ย พอเอ็นร้อยหวายติดมากๆ หรืออักเสบมากๆอาจจะมีพังผืดเกิดขึ้น เราอาจจะทำในกลุ่มที่เรียกว่า hydrodissection แยกพังผืดออกจากอักเอ็นร้อยหวายที่เป็นการรวมตัวกันของกล้ามเนื้อ 3 ตัวนะครับ เราก็อาจจะช่วยในกลุ่มของเอ็นร้อยหวายอักเสบได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องบำบัดด้วยตัวเองก่อน ส่วนการ therapist ต่างๆเนี่ย อันนี้ค่อยว่ากันหลังจากที่เราบำบัดของตัวเองแล้วนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบ สามารถลองใช้วิธีการเหล่านี้ดูได้นะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น นุ่มร้อยหวาย หรือ Achilles Lock นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับนะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ